ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ชาวบ้านริมคลองสาขาลุ่มแม่น้ำยมในพื้นที่ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ยังคงเดือดร้อนจากน้ำท่วมโดยล่าสุดระดับน้ำยังสูงกว่า1 เมตรชาวบ้านต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำและใช้เรือเป็นพาหนะเข้าออกหมู่บ้านเพียงอย่างเดียว นางละเอียดปรากปัญจาชาวบ้านหมู่ที่5ตำบลบางเคียนเผยว่าตนเองและชาวบ้านต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำมานานกว่า3 เดือนโดยที่ผ่านมาน้ำขึ้นลงหลายครั้งแต่ก็ยังคงท่วมสูงล่าสุดระดับน้ำยังคงสูงประมาณ 1-2 เมตรเดือดร้อนทั้งเรื่องของสุขาเนื่องจากถูกน้ำท่วมไปจนหมดเวลาขับถ่ายจะต้องพายเรือออกไปนอกหมู่บ้าน ส่วนการสัญจรทั้งในและนอกหมู่บ้านต้องใช้เรือเป็นพาหนะซึ่งหากจะไปทำธุระนอกหมู่บ้านไม่ว่าจะออกไปซื้อของกินของใช้หรือไปพบหมอจะต้องพายเรือออกจากหมู่บ้านก่อนระยะทางประมาณ200 เมตรจากนั้นจึงค่อยขับรถไปยังจุดหมายปลายทางโดยคาดว่าจะต้องอยู่ในสภาพเช่นนี้ไปอีกหลายสัปดาห์เนื่องจากระดับน้ำยังคงทรงตัวและลดช้ามาก
บ้าง
ห้องน้ำห้องท่าก็ไม่ค่อยมีกัน ลำบากทุกเนี่ยซื้อกับข้าวก็ลำบากต้องไปถนนใหญ่ ซื้อกับข้าวต้องขับเรือหางหรือพายเรือไปถนนใหญ่ ที่มีเรือก็ดีไอ้ที่ไม่มีเรือสิลำบาก ที่คนหลายๆคนบางหลังมี10 กว่าคนนะ10 กว่าชีวิตก็มี ที่เกาะนี้นะ3 เดือนแน่นอน มีข้าว3 เดือนแล้วยังไม่ ลงก็ลงนิด
ไม่ค่อยลง
ไม่ค่อยลงน้ำ เดี๋ยวฝนตกมาก็ขึ้นอีก